ลืมคำพูดหมดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนทุกท่านครับผม วันนี้พบกับฤดูกาลลำไยปี หกเจ็ด นะครับ ลำไยออกสะพรั่งมากนะครับ ปีนี้นะครับสวนนี้นะเป็นสวนแรกเลยทีเดียวที่เราเข้ามาติดตามเยี่ยมชมกันนะครับ และสวนนี้อยู่ที่ไหน มีกี่ต้นนะครับ เจ้าของเป็นใคร ตามผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีเจ้าของสวนลำไยคุณบุญทอมนะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านเลย
อ้าวโจ
เป็นไงครับ เป็นไง
โอ้ย ตาก็บ่ดี อยากมาเที่ยวชมสวนลำไย
โอ้ได้ข่าวว่าลำไยออกดอกเยอะ
โอ้ยตาบ่ดีเดี๋ยวไปพี่จะแต่ดอกลำไย
โอ้
โอ้
นะ
สวยครับสวยครับ
ก็บอกได้เลยว่า วันนี้นะครับที่มานะครับก็คือไฮไลท์สุดๆก็คือว่า ร้อนแรงสุดๆในพื้นที่นี้อยู่ที่ไหนครับพื้นที่ตอนนี้
ซอยเจ็ดหกค่ะ
ซอยเจ็ดหกตำบลทับช้าง
ตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับอำเภอสอยดาวนะขึ้นชื่อเรื่องลำไยคุณภาพนะครับ และแปลงนี้นะครับของคุณบุญถมเนาะแปลงนี้กี่ร้อยต้นครับ
ห้าร้อยกว่าต้นค่ะ
ห้าร้อยกว่าต้นโอ้โหแล้วออกสะพรั่งนี้ทุกยอดเลยหรือเปล่า
ทุกยอดค่ะ
ทุกยอดเลยนะครับโอ้โหแต่บอกว่าทุกยอดขนาดนี้กับวิกฤตร้อนแรงแบบนี้ กี่องศาครับตอนนี้
สี่สิบองศา
ว้าสี่สิบองศา โอ้โหแล้วดอกทนได้ยังไงนี่
ดอกเขียว
มีเคล็ดลับยังไงครับผม
ก็ใช้นี่แหละค่ะ My Power Set นี่แหละค่ะ
หมาย Power Set
ใช่
โอ้โหของ พี เอส เค ใช้ตั้งแต่สะสะสมเลยใช่ไหมครับ
สะสมอาหารค่ะ
อืม
เปิดตาดอกดึงดอกตัวเดียวจบ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ตัวเดียวจบหมดเลย
ใช่ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีหลายอย่าง
โอ้โหแล้วถามหน่อยใช้มากี่ปีแล้วฮะ
ใช้มาห้าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
ว้าวห้าปีแล้วพูดง่ายว่าแฟนพันธุ์แท้เนาะแฟนพันธุ์แท้ของ พี เอส เค เลยก็ว่าได้นะเพราะว่า
ใช้จริงทำจริง
ใช้ตั้งแต่บริษัทเริ่มเปิดทำการมาเลยทีเดียวเนาะแล้วก็เราก็เข้ามาติดตามทุกทุกปีเลย
ใช่ ที่สำคัญจับเงินล้านทุกปีค่ะ
ค่ะ
ใช้พี
โอ้โห
ว้าวทำลำไยจับเงินล้านทุกปีหายากนะครับเนี่ยนะ
ยาก
ถ้าไม่ได้ใช้ของดีบอกเลยว่า
ยาก
หายากมากไม่ใช่ง่าย
ไม่ได้จับ
ๆ นะครับ ไม่ใช่ง่าย ๆ นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจับแบบง่ายๆต้องใช้
พี เอสเคค่ะ
พี เอสเค
พี เอส เค นะครับ My Power Set นะครับ นั่นเองนะครับ ครับวันนี้ก็ไฮไลท์ก็คือพวกเราก็โอ้โหบอกได้ข่าวว่าลำไยผ่าแล้งแล้วออกดอกขนาดนี้ เข้ามาชมกันเป็นไงบ้างครับ
โอ้
โอ
ตื่นเต้น้ค่ะ
สวย
ดูสิคะดูดูค่ะดูดู
ตื่นตาตื่นใจมากเลย ทุกยอด
ดอกอวบใหญ่เขียว สมบูรณ์มาก ๆ เลยค่ะ
อืม
โอ้
ใบก็สวย
ครับฟ้องด้วยภาพเนาะฟ้องด้วยภาพ วันนี้อยากให้คุณบุญถม
แดดเอาไม่อยู่
ฝากความมั่นใจถึงพี่น้องชาวสวนลำไยโดยเฉพาะที่ทำลำไยกำลังเปิดตาดอกช่วงนี้
ใช่
สักนิดครับว่าแก้วิกฤตได้ดีขนาดไหนครับ
ได้ดีมากค่ะ อยากให้เกษตรกรที่ทำลำไยอยู่ตอนนี้ค่ะ เปิดใจใช้เลยค่ะ ไม่ต้องทดลอง เพราะว่าเราทดลองให้แล้วค่ะ ใช้มาห้าปีค่ะ
ว้าว
แพงไหมแพงไหม
ว้าวนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะ
แพงไหมแพงไหม
ไม่แพงค่ะ ใช้ง่ายด้วย ไม่ต้องยุ่งยากไปหิ้วหลายอย่าง
เออ
อืม
มีแค่สามตัวใช้ง่าย
ใช้จริงทำจริงอ่า ที่ทราบมาเนี่ยซื้อไว้เยอะนี่จะหมดแล้วใช่ไหมคะ
รวยจริง
ๆใช่จะหมดแล้วเนี่ยใช่ค่ะเดี๋ยวต้อง
สินค้าที่ใช้จะหมดอยู่แล้วโอ้โห
อ๋อ
หาเงินไปซื้อแล้วเนี่ย
คือใช้จริงแน่นอนไม่งั้นคงไม่หมด
ใช้จริงแน่นอนไม่หมด้อ่า
ได
<laughs> ไม่งั้นคงไม่หมดนะครับไฮไลท์สำคัญก็คือคุณบุญถมบอกว่าจับเงินล้านทุกปีนะฮะก็คือ
ค่ะ
คดีเด็ดเอ่ออะไรนะว
วลีเด็ดวลีเด็ด
วลีเด็ดนะวลีเด็ดก็คือจับเงินล้านทุกปีกับการทำลำสวนลำไยเนาะถ้าพี่ ถ้าพี่น้องทุกท่านนะที่รับชมอยู่แล้วอยากจับเงินล้านจากการทำสวนลำไยนะครับเหมือนคุณบุญถมนะครับก็โทรมาสอบถามหรือปรึกษาคุณบุญถมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าเก้าหกสองห้าหกค่ะ
เอ๊นะครับเบอร์นี้เลยนะครับ
ใช่
สำหรับวันนี้พวกเรานะทีมงาน พี เอส เค สอยดาวนะครับก็ขอบคุณคุณบุญถมและก็สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านด้วยนะครับ
ะ
สวัสดีครับ
เย้